ทุกวันนี้เราใช้พลังงานกันตลอดเวลา ทั้งนอกเมืองและในเมือง ใช้กันทุกเพศทุกวัย พลังงานขับเคลื่อนทุกชีวิต เช่นเดียวกับสารเคมีที่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแบบไม่รู้ตัว หรือแม้แต่อาหารที่เรากินก็ต้องมีก๊าซช่วยในการทำอาหาร
เรามองว่าพลังงานหมุนเวียนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่พลังงานที่เราใช้ในวันนี้ถ้าผลิตจากขั้นตอนที่ไม่สร้างมลพิษจะช่วยโลกเราได้อีกเยอะเลย UAC ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปัจจุบันนี้เรามีธุรกิจอยู่ 4 ด้าน ด้านแรกก็เป็นธุรกิจทางด้าน trading ที่เรานำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์สารเคมีมาสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ ธุรกิจที่2เนี่ยเราลงทุนในธุรกิจทางด้านพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือก ธุรกิจที่3เนี่ยจะเป็นธุรกิจทางด้านเคมีภัณฑ์ ธุรกิจที่4เนี่ยที่เรารับสัมปทานเป็นผู้ผลิตปิโตรเลียม ผลิตน้ำมันดิบในประเทศไทย เรามีเป้าหมายในการผลิตพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ก้าวไปสู่การผลิตไฟฟ้าจากพืชพลังงาน ซึ่งโรงงานแรกของเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
รุ่งทิวาศรีมาปานค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพจากพืชพลังงานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เราคือผู้บุกเบิกนวัตกรรมก๊าซชีวภาพของไทย ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรในชุมชนเป็นหลัก โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพจากพืชพลังงานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของเรา มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 1.5 เมกะวัตต์ ซึ่งเรามีแนวคิดในการบริหารจัดการแบบ Zero Waste Management จะไม่มีการปล่อยของเสีย ไม่มีมลพิษออกจากระบบ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วัตถุดิบหลักที่ใช้ในกระบวนการผลิตของเราจะเป็นหญ้าเนเปียและตัวต้นข้าวโพดค่ะ หลังจากกระบวนการผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะยังมีผลพลอยได้จากกระบวนการผลิต แยกออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นน้ำหมัก แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกาก กากเนี่ยเราเรียกมันว่าวัสดุปรับปรุงดิน ชาวบ้านหลังจากที่ได้นำผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตของเราไปใช้แล้วเนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนในการผลิต ลดการใช้สารเคมี และที่สำคัญเราทำให้เขามีรายได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง
หลังจากนั้นเราก็ได้ลงทุนขยายโรงไฟฟ้าจากพืชพลังงานแห่งที่ 2 ที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งได้กำลังผลิตมากขึ้น
ผมบุรณโภคบุรเนตร เป็นผู้จัดการโรงงานบริษัท UAC TPT Energy จำกัด ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น เรามองว่าที่นี่มีปัจจัยที่เหมาะสมหลายอย่าง จึงขยายโรงงานมาที่นี่เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต และมีปริมาณการผลิตมากขึ้นถึง 3 เมกะวัตต์ ถึงเราจะมีปริมาณการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากว่าเราใช้พืชพลังงานเป็นวัตถุดิบ พวกเราตั้งใจให้ส่งผลกระทบน้อยที่สุดกับชาวบ้าน และเรายังได้ร่วมมือกับวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้สมาชิกจัดส่งวัตถุดิบให้กับโรงงาน และทำให้สมาชิกมีรายได้อย่างยั่งยืน
หลังจากนั้นเราก็ได้ลงทุนต่อเนื่องไปที่จังหวัดสุโขทัยโดยตั้งโรงแยกแก๊สธรรมชาติ โรงแยกก๊าซธรรมชาติที่จังหวัดสุโขทัยเป็นการนำเอาก๊าซธรรมชาติที่เผาทิ้งจากการผลิตน้ำมันดิบนะครับขึ้นมาใช้ประโยชน์
ผมวัฒนยูเวชศาสตร์ครับ ปัจจุบันตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายผลิตครับ ประจำอยู่ที่โรงแยกก๊าซของ PPP นะครับที่สุโขทัยครับ ก็ปัจจุบันเรามีการผลิต product ทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็ตัวที่ 1 ก็จะเป็นก๊าซเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่า C1 นะฮะส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG ครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นก๊าซโซลีนธรรมชาตินะครับ หรือว่าตัวทำละลายไฮโดรคาร์บอนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันดิบนะครับที่ผลิตได้ของที่สุโขทัยครับ
ผมจตุพลเครือเบกุลตำแหน่ง Production Head ที่นี่ฐานผลิตบูรพาเอเราผลิตน้ำมันดิบเป็นหลัก ซึ่งน้ำมันดิบที่ได้เรามีคุณภาพค่อนข้างสูง หรือเราเรียกกันว่า light crude สำหรับขั้นตอนการตรวจเช็คน้ำมันดิบนะครับ เราจะทำการเก็บตัวอย่างน้ำมันดิบจากทางหอแยก ส่งตัวอย่างนะครับไปยังห้องตรวจวัดคุณภาพหรือห้องแลบซึ่งคุณภาพน้ำมันดิบที่ได้ของที่นี่นะครับอยู่ประมาณ 43 องศา ซึ่งขั้นตอนในการส่งนี้เราจะทำทุกครั้งนะครับ ก่อนส่งไปยังโรงกลั่น
ผมชื่อณัฐตั้งเพียรพันธ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Vice President Sales Energy and Performance Material ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Trading เองนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 กลุ่มย่อยๆนะครับ ในส่วนของกลุ่มแรกผลิตภัณฑ์ที่ขายในกลุ่มของพลังงานและก็ปิโตรเลียมนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่2นะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ ส่วนกลุ่มที่ 3 เองก็จะเน้นในส่วนของการส่งออกเป็นหลัก กลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่ 4 ก็จะเป็นลักษณะของการให้บริการและก็เป็นที่ปรึกษาในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นปิโตรเคมีนะครับ สัดส่วนของภาพรวมธุรกิจนะครับ ตอนนี้ของ Trading เองเนี่ยยอดขายก็ยังเป็น 60% ของทั้งบริษัทนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม Energy อีกประมาณ 40% นะครับ เป้าหมายของทางบริษัทเองเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย เพื่อให้มีผลประกอบการอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของรายได้เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องมีการเจริญเติบโต 15% ต่อปีนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มการผลิตของฝั่ง Energy นะครับ ให้มีสัดส่วนเทียบเท่ากับฝั่งของ Trading นะแล้วก็ยังมุ่งเน้นในการพัฒนาตัวสินค้าที่เป็น Green Chemical แล้วก็ Green Energy นะครับ เพื่อให้ทางบริษัทเองมีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ปัจจุบัน UAC ก็พัฒนาธุรกิจ Green Energy นี้ไปกับประเทศเพื่อนบ้าน เราร่วมโครงการเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม เช่นลงนามในสัญญาซื้อขายเชื้อเพลิงขยะ RDF 3 กับโรงงานผลิตปูนซีเมนต์คำม่วนซีเมนต์แขวงคำม่วน สปป.ลาว ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ SCG เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 UAC ก็จะมุ่งเน้นในการพัฒนาบริษัทอย่างต่อเนื่องตามแนว ESG เน้นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืน และก็การสร้าง One Stop Service สำหรับสินค้าและบริการทุกประเภทของเรา นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสร้างการเจริญเติบโตให้กับบริษัทอย่างต่อเนื่อง พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังงานสะอาดเพื่อโลกนี้
UAC Group for Sustainable Future ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน